มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิธีจองคิวฉีดวัคซีนผ่านเครือข่ายมือถือ อายุ 18 ปีขึ้นไป ณ ศูนย์บางซื่อ จากกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรมว.สาธารณสุขกล่าวถึงการดำเนินงานฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 ของศูนย์ฉีดวัคซีน สถานีกลางบางซื่อ ว่าตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 64 จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีน ให้ประชาชนอายุ 18 ปี และ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ ที่ผ่านการลงทะเบียนเท่านั้น เฉลี่ยวันละ 20,000 คนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ Facebook CVC กลางบางซื่อ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เตรียมเปิดจองคิวฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด -19 เข็มที่ 1 โดยลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเท่านั้นสำหรับเกณฑ์เปิดรับผู้ลงทะเบียนรับวัคซีนนั้นก็คือ 1. ประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่ 18 ปี วันละ 10,000 โดส 2. ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนั้น วันละ 10,000 โดส เริ่มจองพร้อมกันวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา โปรดติดตามวิธีการจองการเครือข่ายผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่าน ระยะเวลาการฉีดวัคซีนก็คือวันที่ 1-31 สิงหาคม 2564 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ